อาบน้ำใหม่ๆออกมาข้างนอกพี่น้องค่ะฝรั่งน้อยเหตุการณ์บ้านกับหมู่ว่าซั่นทั้งโทรศัพท์แล้วก็ออนไลน์ทางคอมพิวเตอร์เนาะป๊าดแม่ๆเช้าวันนี้ EP 42 นะคะปลื้มปิติ 3,000 กว่าแล้วโอ้ยหลั่งไหลกันเข้ามานะคะ 400,000 กว่าแล้วเนาะโอ้ยค่อนล้านค่อนล้านหรือแตกล้านได้แม่นะคะสำหรับพรุ่งนี้เนาะเพื่อที่จะมาฟังบ่แน่บ่แน่ได้พี่น้องค่ะ ความลับเริ่มต้นตั้งแต่วันนั่งข้างตู้ อาจสิได้เห็นอันอย่างที่ รอ นะก็ได้นะคะยิ่งความตื่นเต้นระหว่างเด็กๆทำงานมาปีกว่าเนาะลีโอไปเพชรบูรณ์วิเชียรบุรีจำได้บ่วิเชียรหรือว่าสีเทพ ที่ไข้ตัวฮ้อนอันเนี้ย บอกเลยใจจดใจจ่อถ้าแม่ๆทุกคนอยู่กับ โตเกียวมาตั้งแต่เริ่มต้นเนาะ วันดีคืนดีวันนี้อู้เห็นความ เขาเอื้นอย่างก็หัวใจผู้ให้ คาถาหลวงปู่มั่น working แล้วนะฮะทำงานแล้วสำหรับเด็กๆลูกๆโตเกียวเนาะสตาร์ทจากน้องเจนนี่นะคะเห็นหลายๆคนคอยเสริมคอยเติมเนาะคอยมอบสิ่งดีๆให้พ่อเสมอนะคะจากการได้รับ โอกาสเนาะและเงินทองการมีงานมีการทำกับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะคะพี่น้องคะ ป๊าด500,000 เอ้ย50,000เนาะเพราะว่าเดือนนี้เนาะ เงินพี่มาร์คเพิ่งจะเข้าเมื่อวานนะคะ เจนนี่เดือนนี้ได้สูงสุดเป็นแสนหักให้พอครึ่งหนึ่งพี่น้องขาปาโถ ลูกเอ้ยนะคะคาถาต่อยอดเงินต่อยอดเงินยิ่งให้ยิ่งได้ให้ไปเท่าไหร่นะตีกลับเท่าทวีคูณด้วยการกระทำด้วยแรงผลักดันนะด้วยความหักอกอ้อมอารีเจริญรุ่งเรืองนะจะผลักดันตัวเจ้าเด้อเจนนี่เอ๋ยและลูกๆทุกคน ด้วยนะคะของโตเกียว เนาะ กะเมื่อกี้นี่กะไปอาบน้ำฝั่งเบาโจกับน้องสกายนะคะไลฟ์สดอยู่น้องแอนนี่บ่สบายพี่น้องขาเป็นห่วงกันใหญ่เลยนะคะขอให้ทุกอย่างผ่านพ้นไปด้วยดีอย่าให้ได้คาดผู้ใดเด้อเมื่ออื่นนี่เนาะสำหรับแอนนี่นะสกายนะอันนี้เข้ามาทีหลังเนาะบอสโจนี่ก็มาโชว์บอสจักเทียนะคะบอสโจฉันว่าไหม <laughs> มูโจมูโจ <laughs> มันคงจะตื่นเต้นมันจะถึงจะได้หัวเราะทั้งน้ำตาเนาะบอกเลยความปลาบปลื้มปิติแต่ละคำพูดของผู้ใหญ่บ้านเนี่ยยายจ๋า เป็นคนมีอายุก็จริงนะคะแต่ได้สติสัมปชัญญะแล้วเอามาใช้ได้จริงเพราะเขาพูดบ่ลำไหลให้เกียรติทุกคนเสมอ ถึงแม้กฎหมายจะมาช้า เวรกรรมก็ยังช้าเด้อแต่ว่าการลงทันโลกออนไลน์มันไวกว่า นะนี่คือปัจจัยสิ่งที่เขาพูดออกมาเมื่อวานเพราะฉะนั้นการกระทำและคำพูดคนไหนพูดแล้วทำมันก็ยิ่งสร้างความให้เชื่อถือและน่านับถือและยิ่งเจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไปยิ่งมีคนสนับสนุนแต่ นะคนไหนที่พูดแล้วแม้กระทั่งคำพูดของตัวเองจำไม่ได้แม้กระทั่งเป็นคนที่พูดเองเอ่ยเองนะมันก็ตีย้อนกระจกซ้อนกลับไปหาตัวเจ้าของมันบ่โทษใครนะโทษใครไม่ได้เพราะโลกออนไลน์พวกเรายายจ๋าและ FC แม่ๆทุกท่าน มีหูมีตาและมองบางคนอาจจะหลับหูหลับตาเพราะความรักนะคะแต่จริงๆแล้วข้อเสียมันมีอยู่ข้างในเพราะโลกกว้างมันมีเขาเรียกว่าร้อยล้านสายตานะแล้วยิ่งคุณเป็นเอ็นฟูเนาะคุณเป็นผู้ที่ได้ความรัก เทียมท้นทวีคูณนะคะยิ่งถ้าคุณทำสิ่งดีๆขึ้นไปนะคะ เนาะผิดบ้างเล็กๆน้อยๆมันเป็นเรื่องธรรมดาเราก็ยังเป็นบุคทุกคนทุกชนคนธรรมดาแต่ถ้า พูดออกไปไม่ว่าเรื่องอะไรทั้งนั้นสุดท้ายแล้วจะต้องมานั่งแก้คำพูดตัวเองอันนี้คือข้อที่เรามองว่าเสียดายสติสัมปชัญญะกับการทำงานหรือว่าการอยู่ตรงนี้แล้วเพื่อที่จะพัฒนาตัวเองขึ้นไปนะแต่ก็โอเคก็คือตัวตนที่แท้จริงของแต่ละคนนะทุกคนมันไม่มีใครที่จะมา ช่วยเหลือกันได้ นะถ้า การที่พร้อมที่จะปรับและเรียนรู้และพัฒนาผลงานนะคำพูดหนึ่งเมื่อวานผู้ใหญ่บ้านบอกว่าปล่อยไปเถอะนะ ตามมีตามเกิดนะคะบุญกรรมทำกรรมแต่งบุญทำกรรมแต่งนะคะก็คือบุญหรือกรรมก็ทำด้วยตัวเองเนาะ ทุกคนเป็นผู้ตัดสิน ยกให้ FC เลยนะ ทุกคนเห็นว่ามันเป็นอะไรนะแม้กระทั่งคำสั่งสอนเนาะเพราะฉะนั้นเขานิ่งเขาเย็นนะเขาพัฒนาผลงาน เขาไม่ขอเหนื่อยเพราะ ชีวิตผู้ใหญ่บ้านนี่พูดเลยนะไม่จำเป็นต้องไปโหนกระแสใคร จะเอาลูกมาเป็นคอนเทนต์นู่นนี่นั่นเวลาอยู่กับเขาก็คือความสุขคำพูดที่โดนตำหนิติมาถึงแม้ไม่มีลูกอยู่กับเขาเขาก็มีลูกไก่โตเกียวทุกคนเพื่อที่จะมองเอาข้อติข้อแงะ เรียลลิตี้มาจิกจิกมาใช้อารมณ์แต่เป็นคอมเมนต์แต่เป็นคอนเทนต์ ที่ให้แม่แม่ FC ผู้ฮักคอยติดตามคอยจี้ใครว่าใครว่าลูกฉันโดนติหรือเปล่าลูกฉันโดนนี่หรือเปล่าอันนี้ก็สุดยอดแล้วแต่มันเป็นความน่ารัก นะ รักวัวให้ผูกรักลูกให้ตีนะคะอันนี้สำหรับมุมมองยายจ๋าเนาะการติชมเพื่อให้เขาพัฒนานะคะไม่ให้เขาเหลิงไม่ให้เขาลืมตัวนะให้เขารู้จัก save รู้จักเก็บ ถ้าเขาเชื่อฟังหรือทำแบบอย่างผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะสำหรับ ศิลปินลูกๆโตเกียวทุกคนนะคะ เนาะเขาก็จะมีแต่เจริญรุ่งเรืองปลดหนี้ปลดสินเนาะจำได้ไหมคำพูดเขาพูดเสมอ อย่าเยออย่ายิงทะเยอทะยานอย่าคิดว่าดังแล้วทำตัวเป็นหัวเรือใหญ่ คน ที่ดังกว่าเรายังมี คนที่ดีก็อย่าถูกย้ำเหยียดนะเพลงนี้เป็นเพลงย้ำและเขาก็ตอกย้ำให้กับตัวเองอยู่ในภาพที่สวยงามและพร้อมรับข้อติชมมาปรับตัวเองเสมอนะคะนี่คือหัวใจสำคัญที่เราเห็นมาเนาะยิ่งเด่นชัดในช่วง1 ปีที่ผ่านมาเนี่ยเพราะมันอยู่ในช่วง เขาเรียกอะไรอะตาจ้องตาฟันจ้องฟังเขาพร้อมที่จะกัดกันได้ตลอดเวลานะฮะผู้สนับสนุนก็โอ้โหสุดยอดจริงๆ FC แม่ๆของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะคุณภาพคิดดูดิวันหนึ่งขายตั๋วได้ 2,000 ไปวัด ซอย8ขายตั๋วได้ 2,000 นะฮะวันนี้เพิ่งขายตั๋วมาเมื่อวานหลังจากไปวัดซอย8ตอนนี้ 3,000 กว่าแล้วพรุ่งนี้ต้องแตกนะค่อนล้านแน่นอนยายจ๋าให้ก่อนต่ำๆก่อนนะ ยายจ๋าบอกว่าไม่ต่ำกว่า 600,000โอ้นะอุ้ย อันนี้พูดไว้น้อยๆบโมเด้บโมบโมแต่ล้านน่ะมาแน่นะ หัวใจพร้อมสนับสนุนเนาะ คาถาหลวงปู่มั่น นะฮะเอ้ยเวลาผู้ใหญ่บ้าน โอ้หรือว่าสวดมนต์ทีใดเด้อขนลุกขนพองเด้อพี่น้องค่ะงานนี้ทำไมถึงลุ้นลุ้นลุ้นแม่เจ้าต้องลุ้นลุ้นเพราะอะไรรู้ป่ะบ่แน่นะวิดีโอหรือเสียงหรืออะไรอะไรอะไรที่แบบรอไม่พูดสักทีอาจจะออกในนี้ก็ได้นะคะเนาะใครจะไปรู้เฮ้ย <laughs> ต้มเผือก เผือกอย่างพวกเรานะเผือกด้วยความรักนะรักอยู่กับบ้านของเรานะคะ เนาะ ก็ยากรอฟังเด้จำได้บอแค่พูดว่าทรงผมนี้ต้องกลับมาอีกหนึ่งครั้งนะฮะในรอบ1 ปีนั่งอยู่ข้างตู้เบิงทรงผมมือนี้สิแล้วทรงผมมือนี้ในรอบ1 ปีที่แล้วแล้วความรู้สึกวันนั้นมันจะมาพดังออกวันนี้ทั้งหมดหรือเปล่าแม่ แค่พูดเรื่องเด็กๆเข้ามา การแข่งขันนะคะการงอนการ กระทบกระทั่งกันบ้างนะประชดประชันกันบ้างแค่ในกลุ่มนี้เราก็เฮ้ยใจแข็งเด้อพวกข้าเจ้าอ่ะนะห้ามเข้าข้างนะห้ามมองยังเข้าใจวันนี้ละครชีวิต ยิ่งกินกับนะผู้กินกับด้วยพี่มาเดียวนี่บอกเลยเจ้าเอ้ยเข้มสุดแน่นอนนะละครมองให้เป็นละครมองให้ลูกเราเก่งพัฒนา มองให้ลูกเราจูนกอดเข้ากอดกันเดี๋ยวห้ามเครียดห้ามสั่งผู้ใดเดี๋ยวแม่เอ้ยค่อยขอฟากเดี๋ยวคน <laughs> ว่าใด อันฮักลูกเจ้าของไรอย่าไปวีนะถ้ามาตั้งข้อนี้ คนนี้เจอปัญหาคนนี้คนนี้เจอปัญหาคนห้ามวีนโดยเด็ดขาด นะเขามาเล่าสู่กันฟังแล้วอ่ะ เอาว่าแล้วก็ไปจ้า EP วิดีโอผู้ใหญ่บ้านอย่างน้อยต้องได้1วิดีโอนะฮะแต่อย่างมาก 2-3 ก็มีเนาะแล้วแต่อารมณ์นะแล้วแต่บทบาทที่ทำให้เราได้ออกมาพูดคุยแต่ว่าบอกเลยว่า ฟูฟูใจฟูทุกครั้งที่ได้คุยโดค่อยกระไดนะเอาเอาเอารอลุ้นพรุ่งนี้นะก็ขอให้น้องแอนนี่เนาะหายไวๆนะคะดีขึ้นเนาะแม่ในไลฟ์สดโอ้ยหักห่วงกันนะคะธรรมดาละช่วงนี้อากาศฝนเปลี่ยนแล้วก็เด็กๆก็วิ่งงานขนาดเนาะทำก็เต็มที่เต้นกระจังเกิน ทำงานกระจังร้อยทำเกินร้อยโอ้โห นะคะรักษาสุขภาพกันคุณพระบุญรักษาคุณพระคุ้มครองเนาะปลอดภัยกันทุกคนหายเจ็บหายไข้ปังปังเจริญรุ่งเรืองไปกับพ่อไก่นะผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์จ้าลูกๆไก่จ้า